อ่าทีนี้นะคะ พอเวลาเราตัดตามตามยาวเนี่ยนะคะ ก็คือตัดแบบนี้นะคะนะตัดตามยาวนะคะ เราจะได้ภาพเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ตัดตามยาวมานะคะ เราจะสามารถแบ่งบริเวณต่างๆเนี่ยได้เป็นสองแบบ เราลองดูแบบแรกก่อนนะคะ แบบแรกเราจะแบ่งตามบริเวณต่างๆนะคะ ตามลักษณะของเซลล์ที่พบนะคะนะตามลักษณะของเซลล์ที่พบนะคะ ก็คือดูซิว่าเซลล์ที่พบแต่ละบริเวณนะคะ มันหน้าตาแตกต่างกันไหม ถ้ามันแตกต่างกันเราจะสามารถแบ่งเป็นบริเวณต่างๆได้นะคะอ่าลองดูนะคะนะการแบ่งเป็นบริเวณต่างๆ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ บริเวณด้วยกันนะคะ เมื่อตัดตามยาวของรากนะคะ อันนี้เราจะพูดรวมๆเลยทั้งพืชใบเลี้ยงคู่แล้วก็พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ มันจะหน้าตาคล้ายๆกัน บริเวณแรกนะคะ นักเรียนลองดูจากด้านล่างนะคะ ด้านล่างสุดเนี่ยที่อยู่ใต้ดินที่สุดนะคะ เราจะเรียกว่าหมวกรากนะคะ นี้เราลองดูชื่อบริเวณไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงลึกทีละบริเวณนะคะ ว่ามีลักษณะโครงสร้างลักษณะเอ่อเนื้อเยื่ออย่างไรนะคะ อันได้จะเป็นหมวกรากนะคะ root cap นะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ จะเป็นบริเวณแบ่งเซลล์นะคะ หรือว่า zone of cell division นะคะ ถัดขึ้นมาอีกนะคะ จะเป็นบริเวณยืดตามยาวของเซลล์นะคะ ก็คือมีการยืดตามยาวขึ้นนะคะของเซลล์เนาะ บริเวณสุดท้ายนะคะ จะเป็นบริเวณการเปลี่ยนสภาพและการเจริญเต็มที่ของเซลล์นะคะ Zone of Cell Differentiation and Maturation นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไล่ทีละอันว่า เอ๊ะ มันหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับแต่ละบริเวณเนาะ อย่าลืมว่าแบบนี้เราจะแบ่งตามลักษณะของเซลล์ที่พบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมี mindset ในหัวก่อนว่าไอ้สี่บริเวณเนี้ยค่ะ ที่เป็นแต่ละสีเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยค่ะ มันจะต้องมีเซลล์ที่หน้าตาต่างกัน เวลาจัดเรียงตัวของเซลล์เนาะ อันแรกนะคะจะเป็นหมวกรากเนาะ root cap นะคะ นักเรียนน่าจะเคยเจอคำว่า cap มาแล้วนะคะ ใช่ไหม เหมือนเดิมนะ เราจะแยกศัพท์นะคะ root คือรากนะคะ cap อาจจะคุ้นคำว่า gap อะไรอย่างนั้นปะนะคะ คือเป็นหมวกนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่ครอบคลุมด้านล่างสุด หรือว่าด้านนอกสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ ถ้าดูจากภาพนะคะ อันนี้ภาพตัดตามยาวของรากเนาะ ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ข้างล่างที่สุดเลยนะคะ นักเรียนสังเกตสีมันจะไม่เหมือนด้านบนที่ถัดขึ้นไปถูกไหม อันนี้นะคะนะ อันนี้เป็นด้านปลายสุดนะคะ แล้วก็จะประกอบด้วย parenchymal cell นะคะ ที่เรียงตัวกันอย่างหลวมๆนะ นักเรียนลองดูจากภาพก็ได้นะคะ เป็น parenchymal cell แปลว่า parenchymal cell เป็นเนื้อเยื่อเจริญหรือเนื้อเยื่อถาวรคะ อ่า parenchymal cell เป็นเนื้อเยื่อถาวรเนาะ อันนี้เป็น parenchyma แล้วกันนะคะ parenchyma นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถเหมือนเป็นโล่กำบังเนื้อเยื่อที่อยู่ภายในได้ระดับหนึ่งนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของเขาเลยนะคะ ก็คือป้องกันไม่ให้เซลล์ที่อยู่ถัดขึ้นไปตรงนี้นะคะ ได้รับอันตรายนั่นเอง ก็คือเป็นเหมือนโล่นักเรียนประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เกิดจาก parenchymal cell parenchyma นะคะ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ถัดมานะคะ บริเวณที่สองจะเป็นบริเวณแบ่งเซลล์ ถ้าดูจากชื่อ เขาต้องทำอะไรได้คะ เขาบอกว่าเป็น Zone of Cell Division นะคะ โซนบริเวณของการแบ่งเซลล์ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขานักเรียนดูจากชื่อ หน้าที่ของเขา อันนี้คือคำว่าฟังก์ชันนะคะ หน้าที่เนาะ หน้าที่ของเขาคือต้องแบ่งเซลล์ได้ เพราะฉะนั้นเราคิดต่อนะคะ ถ้าแบ่งเซลล์ได้แปลว่าเนื้อเยื่อที่พบบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็คือถัดขึ้นมาจากหมวกรากนะคะ บริเวณนี้ต้องเป็นเนื้อเยื่อเจริญหรือเนื้อเยื่อถาวร อ่า ก็ต้องพบเนื้อเยื่อเจริญถูกไหม ต้องพบเนื้อเยื่อเจริญนะคะ แต่เป็นเนื้อเยื่อเจริญประเภทไหนคะ เราเรียนแล้วเนาะว่าเนื้อเยื่อเจริญจะมีสามประเภทถูกไหม มีเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลาย apical meristem เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ intercalary meristem แล้วก็เนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง lateral meristem ตรงนี้คือปลายรากค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเนื้อเยื่อเจริญที่จะพบตรงนี้คือเนื้อเยื่อเจริญที่ชื่อว่า apical root meristem เนาะ หรือใครจะย่อก็คือ อาร์ เอ เอ็ม ถูกไหมนะคะ เนาะ เห็นไหม มันจะลิงก์กันนะคะ ว่านะคะ บริเวณที่เป็น zone of cell division เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาก็ต้องแบ่งเซลล์นะคะ พอเขาทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์ เนื้อเยื่อที่เขามีก็ต้องเป็นเนื้อเยื่อที่แบ่งเซลล์ได้นะคะ ก็คือต้องเป็น meristem meristem ตรงไหนล่ะ ก็ต้องเป็น meristem ตรงรากนะคะ แล้วมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงปลาย ก็ต้องเป็น apical แบบนี้นะคะ เนาะ ทีนี้เขาถามต่อนะคะว่า แล้วมันมีการแบ่งเซลล์แบบไหนนะคะ มีการแบ่งเซลล์แบบไหน ตอบเลยค่ะ ไมโตซิสหรือไมโอซิสคะ อันนี้เราเคยพูดกันไปแล้วเนาะ เนาะ ก็จะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนนะคะ เพิ่มจำนวนนะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นไปด้านบนนะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นไป เอ้ย ลงไปข้างล่างด้วยนะคะ ถ้าขึ้นไปด้านบนนะคะ ถ้าเจริญขึ้นไปข้างบนก็คือทำให้เนื้อเยื่อของรากอะค่ะ มีจำนวนมากขึ้น ถ้าเพิ่มจำนวนลงไปด้านล่างด้านล่าง ก็คือเป็นการเพิ่มหมวกรากนั่นเองเนาะ นักเรียนอย่าลืมว่ามันมีทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองสังเกตภาพนี้นะคะ ตรงบริเวณที่ครูวงกลมไว้เนาะ อันนี้มันคือบริเวณการแบ่งเซลล์นะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี apical root meristem อยู่นะคะ อ่า ถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ย ไอจุดแดงๆนะคะ จุดแดงๆที่นักเรียนเห็นนะคะ จุดแดงๆที่นักเรียนเห็นตรงเนี้ยนะคะ มันคืออะไรเอ่ย อ่า จุดแดงๆที่นักเรียนเห็นตรงนี้มันคืออะไรคะ หรืออันนี้ก็ได้นะคะ มันคือ นิวเคลียสนะคะ นะ นิวเคลียส ซึ่งกำลังแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนมากนะคะ เวลาที่เราจะแยกบริเวณต่างๆของรากนะคะ นักเรียนลองหาตรงที่มันมีนิวเคลียสใหญ่ๆเหมือนเดิมเนาะ ถ้ามันเป็นเนื้อเยื่อเจริญหานิวเคลียสใหญ่ๆนะคะ ถัดมานะคะ บริเวณถัดขึ้นมาจากบริเวณเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณยืดตามยาวของเซลล์นะคะ บริเวณนี้เนี่ยนักเรียนลองดูคำศัพท์นะคะ จะเป็น cell elongation นะคะ ไม่แน่ใจว่านักเรียนเคยเจอคำนี้ไหมนะ คำว่า elongation นะคะ e ข้างหน้าเนี่ยมันคือว่าเพิ่ม เพิ่มขึ้นนี้นะคะ long แปลว่ายาวนะคะ ก็คือเป็นการยืดตัวของเซลล์นะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าเมื่อกี้เซลล์ที่ได้จากบริเวณการแบ่งตัวของเซลล์เนาะ บริเวณที่สองเมื่อกี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ คือเซลล์ที่ได้นะคะ ในบริเวณที่สามนี้เป็นการยืดตัวของเซลล์เนาะ เขาก็จะยืดขึ้นมาให้มันยาวขึ้นนะคะ แต่องค์ประกอบข้างในก็ยังเหมือนเดิมถูกไหมนะคะ อันนี้ยืดขึ้นเฉยๆนะคะ นักเรียนสังเกตการยืดตัวนะคะ ยืดตัวของเซลล์เนี่ยนะคะ จำนวนของเซลล์มันเปลี่ยนไหม ตอนแรกมีหนึ่งเซลล์ ตอนหลังมีหนึ่งเซลล์เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าจำนวนจะเปลี่ยนจะอยู่ในบริเวณที่สองเมื่อกี้ที่เป็นบริเวณแบ่งเซลล์เนาะ แต่สำหรับบริเวณที่สามจะไม่มีการเพิ่มจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณที่สามจะพบเนื้อเยื่อเจริญไหม ไม่นะคะ อันนี้ก็จะไม่พบเนื้อเยื่อเจริญเนาะ ก็จะเป็นเนื้อเยื่อถาวรแล้ว แต่หน้าตาอาจจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอยไม่เต็มที่ เจริญยังไม่เต็มที่นะคะ ก็จะอยู่ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ทบทวนเมื่อกี้เนาะ อันนี้คือเนื้อเยื่อ คือบริเวณชั้นอันที่สองนะคะ บริเวณที่สองที่เป็น cell division นะคะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะคะ จะเป็น root cap นะคะ บริเวณที่หนึ่งที่เราพูดถึงไปนะคะ เนาะ นักเรียนเห็นไหม มันก็จะถัดถัดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ บริเวณนี้เนี่ย พอมันยืดตัวแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้พืชนะคะ มีรากที่ยาวขึ้นนั่นเองนะคะ พอรากยาวขึ้น มันก็จะสามารถทำหน้าที่ยึดเกาะ สามารถดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินได้มากขึ้นเช่นเดียวกันเนาะ บริเวณสุดท้ายนะคะ จะเป็นบริเวณเปลี่ยนสภาพกับการเจริญเติบโตเต็มที่ของเซลล์เนาะ ลองดูคำศัพท์นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคำว่าเปลี่ยนสภาพคือ differentiation นะคะ different เนี่ยมันมาจาก different ถูกไหม different แปลว่าแตกต่างใช่ไหมคะ เนาะแล้วก็เติมที่เป็นคำนามเข้าไปนะคะ ก็คือการเปลี่ยนสภาพนะคะ ส่วน maturation เนี่ยเราจะเจอคำว่า mature นะคะ mature แปลว่าเจริญเต็มที่นะคะเนาะแต่บริเวณนี้ค่ะ นักเรียนอาจจะใช้คำใดคำหนึ่งในสองคำนี้ก็ได้เนาะ บางทีอาจจะเรียกแค่ว่าเป็น zone of cell division ก็ได้นะคะ หรืออาจจะพูดแค่เป็น zone of cell maturation ก็ได้นะคะ นะประมาณนี้นะคะ ทีนี้จากชื่อของบริเวณนะคะ ว่าเป็นบริเวณการเปลี่ยนสภาพและการเจริญเติบโตเต็มที่ แปลว่าเนื้อเยื่อที่พบต้องเป็นเนื้อเยื่อประเภทไหนคะนักเรียน อ่าก็ต้องเป็นเนื้อเยื่อถาวรใช่ไหมเนื้อเยื่อถาวรนะคะนะนักเรียนลองกลับมาดูภาพด้านซ้ายเนาะด้านซ้ายนะคะ อันนี้เนาะเราไล่จากข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น root cap นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นโซนที่สาม แล้วก็เป็นโซนที่สี่นะคะ นักเรียนลองดูภาพตรงนี้ค่ะ ถ้าเวลานักเรียนเอาปลายรากไปตัดอะนักเรียนก็ต้องจะต้องแยกให้ออกนะคะว่าบริเวณที่สี่คือตรงไหนนะคะ เมื่อเทียบกับอีกสาม อีกสามอันนะคะ เนาะ อย่าง root cap เนี่ยเราจะเดาได้จากตำแหน่งของมันว่ามันจะอยู่ปลายสุดนะคะ โซนที่สองนะคะ Zone of Cell Division เราจะดูจากลักษณะของนิวเคลียสของเซลล์ ถ้ามันใหญ่ๆ มันคือเซลล์ที่สอง ส่วนเซลล์ที่สามเนี่ยมันจะระบุค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราจะหาโซนที่สี่ก่อนนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าโซนที่สามคืออะไร นักเรียนลองดูภาพนี้ โซนที่สี่มันจะต่างจากโซนที่สาม สอง หนึ่งยังไงคะ ดูแค่ภาพนี้เลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ อ่า ลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน นักเรียนจะเห็นมีขนขนออกมาจากรากนะคะ ขนออกมาจากรากก็คือขนรากก็คือ root hair เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ถ้าเป็นโซนที่สี่เนาะ จะพบเซลล์ขนรากนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ รูปนี้ที่เอามาให้ดูนะคะ เป็นเซลล์ขนรากนะคะ ที่เป็นการเจริญเติบโตขั้นที่หนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่านะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนสภาพของเซลล์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นในขั้นที่สามเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ได้มีหน้าที่จำเพาะเจาะจงมากนักนะคะ นะ ในเซลล์บริเวณที่สามนะคะ พอมาในบริเวณที่สี่เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ เซลล์ในแต่ละบริเวณที่พบในบริเวณที่สี่อะค่ะ มันเหมาะสมกับการทำงานของตัวเองนะคะ แล้วมันก็เจริญเต็มที่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันเจริญเต็มที่เขาจะจัดว่าบริเวณที่สี่จะเป็นการเจริญเติบโตขั้นปฐมภูมิหรือ primary growth นะคะ เนาะ เนาะ เจริญเต็มที่แล้วนะคะ เนาะ สังเกตได้ยังไงก็คือสังเกตจากเซลล์ขนรากนั่นเองนะคะ คำถามคือ เอ๊ะ แล้วเซลล์ขนรากเนี่ยค่ะ นะ root hair cell มันเปลี่ยนมาจากเนื้อเยื่อชั้นไหน อืม นะคะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ มันอยู่ตรงไหน อ่า นักเรียนลองตอบก่อนนะคะ root hair cell เปลี่ยนมาจากเนื้อเยื่อชั้นใดค่ะ root hair cell นะ จะเปลี่ยนมาจาก epidermis เนาะ เนาะ ก็คือว่าในบริเวณนี้นักเรียนอย่าลืมว่ามันจะเป็น primary growth นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีแค่ epidermis เนาะ เขายังไม่มี periderm นะคะ เนาะ root hair cell จะเปลี่ยนมาจาก epidermis นั่นเองนะคะ ถ้าใครจำได้ ถ้ามันเป็น periderm มันจะไม่มี root hair cell นะคะ ฉะนั้นมาจาก epidermis เนาะ ก็คือมาจาก epidermal cell นั่นแหละนะคะ นะ ตอนนี้เราก็จะได้แล้วนะคะว่าถ้าเราแบ่งตามลักษณะเซลล์ที่พบนะคะ เราจะแบ่งได้เป็นแบบนี้นะคะ ดูว่าลักษณะของเซลล์ที่พบในบริเวณต่างๆตรงเนี้ยนะคะ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ลองอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นหมวกรากนะคะ หมวกรากจะเป็นพาเรนไคมาถูกไหม พาเรนไคมาหลวมๆด้วยนะคะ พาเรนไคมาหลวมๆเนาะ ถ้าเป็น Zone of Cell Division ก็ต้องมี meristem นะคะ meristem แต่เป็น meristem ชนิดไหนที่อยู่ตรงรากหรืออยู่ตรงปลายก็จะเป็น อาร์ เอ เอ็ม ทำหน้าที่แบ่งเซลล์แบบ ไมโทซิสนะคะ ถ้าเป็นบริเวณยืดตัวของเซลล์นะคะ ตามยาวเซลล์ elongation นะคะ ก็ต้องเป็นเซลล์ที่เป็นเนื้อเยื่อถาวรนะคะ เป็นเนื้อเยื่อถาวรเนาะ เนาะ แต่ว่าอาจจะยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ แค่ยืดตัวเฉยๆนะคะ เนาะ ทำให้รากมันยาวขึ้นนะคะ แล้วก็บริเวณสุดท้ายคือการเปลี่ยนสภาพและเจริญเต็มที่ ตรงนี้เป็น primary growth นะคะ primary growth เนาะ เป็น primary growth เนาะ แล้วสิ่งที่นักเรียนต้องพบในบริเวณที่สี่คือต้องมีอะไร ต้องมีเซลล์ขนรากนะคะ เซลล์ขนรากที่เกิดมาจาก epidermis นั่นเองนะคะ ถ้าแบ่งตามบริเวณแบ่งตามลักษณะของเซลล์ที่พบจะแบ่งได้เป็นแบบนี้